ทักทายสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี Facebook ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับมื้อนี้ก็หาอาหารคือเก่านั่นแหละนะครับมาเลี้ยงงัวครับเปลี่ยนอาหารมื้อนี้กินอาหารชั้นสูงมื้อนี้สิพากินอาหารชั้นสูงเด้อครับเด้อ ไข่มดแดงสิหมานหรือบ่ล่ะแต่ว่าหน้านี้นะครับเมษายน นะครับ ไข่สีตรงนะฮะเมษายนไข่สีตรงนะฮะห้างบ่ใหญ่ดอกนะครับผมแล้วก็ห้างจะอยู่ต่ำเพราะว่าใกล้สิฮอดฤดูฝนนะครับ เขาย่านฝนเขาย่านลมเขาสิย้ายจากที่สูงนะครับมาอยู่ที่ต่ำแล้วก็ย้ายจากการเฮ็ดห้างใหญ่มาเฮ็ดห้างน้อยจากห้างใหญ่ซ้ำนี้นะครับ เหลือห้างซ้ำนี้นะครับผมแล้วก็ผมสิมารีวิววิธีการ เอาไข่มดแดง นะครับ สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาก็ใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำใส่คุใส่ถังแล้วก็เทมดแดงลงเลือกใบไม้ออกครับแล้วก็เอาผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายนะครับมาคน ให้แม่มดแดงติดน้ำผ้าออกมาแล้วก็เอาไปโหดทิ่มตรงนั้นแม่เขาจะตายนะครับแล้วก็ ไข่มดแดงมันจะบูดเร็วนะครับสมัยเดี๋ยวนี้ทันสมัยครับผมนะฮะเอาเทใส่ผ้าถาดแล้วก็ใส่แป้งมันนะครับแป้งมันแป้งหยังก็ได้ครับที่เป็นแป้งมันนะครับแป้งเฮาเฮ็ดอาหารแป้งที่มาเฮ็ดขนมหรือว่าแป้ง อิหยังต่างๆนั่นแหละนะครับผม ยกเว้นแป้งท่านะฮะสำหรับ ถาด ผมสิใส่อลูมิเนียมนะฮะแต่ว่าถ้าอยากให้ดีคือเป็นกระด้งเลยครับเด้อกระด้ง ที่เพิ่นสานด้วยไม้ไผ่สมัยตะกี้นะครับผมเพราะว่ากระด้งนี่นะครับแม่มดแดงสิไต่ออกได้ครับแต่ว่าตรงนี้นี่เนี่ยแม่เขาสิไต่ออกบ่ค่อยได้ปานใดนะครับผมถ้าเป็นกระด้งจะดีนะฮะแล้วก็การใส่แป้งมันไล่มดแดงนี่นะครับไม่ทำให้แม่เขาตายนะครับผมสิบ่เฮ็ดให้แม่เขาตายนะฮะเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนในการต่อไปแต่ว่าตัวนี้ผมขอแนะนำถ้าเป็นกระด้งไม้ไผ่จะดีแม่เขาจะไต่ออกได้นะครับมาเบิ่งขั้นตอนการเอามดแดงโดยบ่ต้องแช่น้ำกันครับ ขั้นตอนแรกก็คือเฮาสิเทครับเฮาสิเท เท ผลผลิตของเฮาลงใส่ถาดครับ แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังเบิ่งครับเดี๋ยวผมเทก่อน มันจอมครับมันจอมจริงๆเราต้องกว้างกว่านี้นะครับผม ป๊าดพี่น้องเอ้ย มาโพดมาโพดแท้ นะ มีแต่ไข่มดแดงครับอืม แต่ว่าก่อนอื่นเราสิเอาแป้งมันห้อยครับ เอาแป้งมันห้อยก่อนเพื่ออะไรแม่เขาครับ อืม เพื่ออะไรแม่เขา เอาแป้งมันโรยนิดนึงนะครับผมแม่เขาจะออกครับ อืม นี่ แม่เขาจะรีบออกเขาสิบ่ค่อยกัดเข้าแห้ง นะฮะ ป๊าดพี่น้องมีแต่ไข่ไหม นี่แหละผมถึงบอกว่า นานี่นะครับผม แม่เป้งครับผู้กินแม่เป้งก็เอาผู้บ่กินก็บ่เอาแต่ว่า งวดนี้เขาสิออกไปแพร่พันธุ์ครับ นี่ เขาสิออกไปแพร่พันธุ์ เดี๋ยวเขาสิเฮ็ด คือผมบอกสู่ฟังว่า <laughs> มันจะบ่ค่อย ออกได้นะครับคือ กระด้งครับกระด้งไม้ไผ่ที่เฮาสานแต่พ่อแต่แม่เฮาสานนะครับเขาสิไต่ออกได้ครับ ถ้าเป็นกระด้งแบบแต่พ่อแต่แม่เฮาสานนะครับ เขาสิไต่ออกได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็น เลสนะฮะ เป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะครับเขาสิไต่ออกบ่ได้มันมื่นนะครับมันมื่นมันลื่นนะครับมันลื่นมันลื่น เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับผม มันฝนลิ่นนะครับไข่มันก็เลยเป็นสีชื้นๆเปียกๆเนี่ยจังหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็มันบ่ถึงกับว่าตกแห้งดอกอุบลครับบ่ทันได้ไต่อึ่งนะครับบ่ทันไต่อึ่ง เห็นบ่ นะ มันเป็นชื้นๆครับแม่มันก็เลยหลายนานี่ต้องเลือกเบิ่งดีๆนะครับเลือกเพราะว่าเรื่องเทือเขากับขาบ แมลง พวกแมลงครับ ขึ้นไปไว้หั่งนะฮะเพื่อให้ลูกกินครับอืมเพื่อเป็นอาหารนะนะ เลือกเบิ่งดีๆ นะฮะ มันจะมีแม่ติดนำแต่ว่าสูตรตอนนั้นเราบอกว่า ให้แม่มันติดมานำมันจังสมไปลอยแล้วว่านี่ล่ะนะครับ นี่ โอ้ยงามพี่น้องงามเบิ่ง บ่แม่นน้อยๆเด้ครับนี่ นะ บ่แม่นน้อยๆเด้นะ จินตนาการไปว่ามันสิเป็นตาแซ่บ ก็เลยสิลองเฮ็ดกับเซียนอาร์ตเบิ่ง ตำครับตำตำ เมนูตำ ตำคือตำบักฮุ่งนี่ล่ะ แล้วก็เราจั่งเอาไข่มดแดงลงคนเอาครับไข่มดแดงเราสิบ่ตำ แล้วมีอีกสูตรหนึ่งเขาเคย เขาเฮ็ดอันนั้นได้อาจเขาเฮ็ดแบบ ป่นไข่มดแดงเคยกินบ่
ป่นไข่มดแดง
แม่น เขาสิมีป่นไข่มดแดงนำ พวกนี้จะไว้ตัวความเข้มบ่ต้อง เพราะว่ามดแดงเขาก็มีความสมอยู่แล้ว มดแดงก็จะมีความสมอยู่แล้ว นี่ล่ะมดแดงมันมีความสมอยู่แล้วเพราะแม่เขาเหี่ยวใส่ แม่เขาเหี่ยวใส่ ถ้าเฮ็ดแล้วมันบ่แซ่บเมนูหน้าเขาก็จึงเปลี่ยนใหม่ถ้าเป็นเมนูมดแดงนะครับ ถ้าเป็นเมนูมดแดง ถ้าบ่แซ่บเขาจึงเปลี่ยนใหม่ เอาเด้อบัดนี้เด้อสิคนเด้อบัดนี้ เออ สิคน เราจะคนแล้วนะครับผม พวกผักพวกหญ้าก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่ทงอยู่ทา เอาซ้ำหาได้เอาซ้ำมี ม่วนใดที่เอามาแตะบ้านได้เขาก็เอามาแตะบ้านครับ เอามาแตะบ้านก็บ่ค่อยครบปานใดดอก อ่ะไข่นะผมใส่แต่ไข่นำ หอมต้นครับถ้าบ่มีหอมต้นก็เป็นพวก หอมหัวก็ได้เด้อครับเด้อ ถ้าบ่มีหอมต้นก็หอมหัวก็ได้ครับ อันนี้คือหอมฮะ หอม เอา ก็คิดว่ามันแซ่บนั่นแหละก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ครับลองเฮ็ดเบิ่ง มันก็สิ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เลยล่ะพี่น้องนะฮะ เขาอาจจะเอิ้นยำกันเลยเนาะอาจเนาะ
แม่น
เอิ้นยำยำไข่มดแดง
ยำไข่มดแดง แต่ว่าเครื่องเรามันบ่ครบ
แต่ว่าเครื่องเฮามันบ่ครบครับอืมก็บ่เป็นหยังอ่ะ นี่แหละครับยำไข่มดแดงอ่ะ ยำไข่มดแดงหรือ อ่าตำไข่มดแดง ถ้าเป็นยำก็เป็นยำอีสานเนาะอาจเนาะ
แม่นครับ
ยำอีสานบ้านเฮาครับ เออ เป็นยำ ยำอีสานยำยำภาคอีสานนะฮะ ผักอีตูครับผักอีตู บักแข้งน้ำ มีมะเขือด้วยมะเขือขึ้นครับมะเขือขึ้นหาได้อยู่ทงนี่แหละพี่น้องเด้อ ผมสีจีผักกระเดาครับ เอาผักกระเดามาจีไฟให้มันอ่อน พอเป็นผัก เรียบร้อย เอามาบัดนี้ ยำไข่มดแดง ยำไข่มดแดงยำไข่มดแดงครับ กับปิ้งปลาเค็ม เซียนอาจกำลังสีซิมนะฮะ เป็นตะเลซ้ำบ่ <laughs> มันเป็นรสชาติจังไง
ได้อยู่ครับได้อยู่
นั่นบ่
ครับ ออกมันมัน
อืมมันออกมัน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 ไข่มัน
มันมัน ส้มส้มไข่มดแดง
เออมันจะมีความสมนำ
หอม หอม หอมอันอิหยังล่ะเขาเอิ้น หอมตะไคร้
หัวที่ไข่บ่ หัวที่ไข่ มันที่ออก มันที่มีความสมของไข่มดแดงนำ แล้วก็มันจะมีความมันนำเพราะว่าแม่เวลาเฮาเหี่ยวเวลาเฮา อันนี้มาแย่มาแม่มันจะเหี่ยวเหี่ยวใส่
แม่น ว่าอยู่
แล้วก็เฮาก็มันก็สิมันมันไข่ตรงมัน ไข่ตรงมันสิออกมันมัน อืม ความสมเนี่ยไม่ต้องเติมเลย มันจะ มันจะออกส้มๆเนี่ยเพราะว่าแม่เขาเหี่ยวใส่
แม่น
แม่เขาเหี่ยวใส่ เป็นเมนูแรกนั่นล่ะนะครับที่เฮ็ดคิดอยาก ก็สิมีคนเฮ็ดอยู่ดอกแต่ว่าเรา บ่รู้ว่าเขาเฮ็ด อืม คิดอยากก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าก้อยก็ก้อยแล้ว อูก็อูแล้ว เลยลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่ง หมักคืนหนึ่งพุ่นเลย